ได้รับมอบหมายจากท่านประธานค่ะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านประธานกล่าวเปิดโครงการเลยค่ะ
<laughs> ก็ ดีใจที่ได้มากับน้องๆทุกคนแต่ไม่ได้สนใจเลยว่าจะไปไหนบ้าง แต่ที่ทุกแห่งที่น้องจัดให้ก็โอเคเลย
แล้วนี่นะคะ นี่นี่ท่านประธานได้กล่าวประเมินโครงการขั้นต้นแล้ว แต่นี่รายละเอียดของโครงการมันก็ต้องมีปลีกย่อย
อ่ะรอรอ
มันท่านที่สองค่ะ
รองประธานรองประธาน
รอท่านรองค่ะ
ครับ ก็สวัสดีครับทริปนี้ก็ไม่รู้ว่าไปไหนบ้าง แต่ว่า <laughs> ผู้จัดการเชื่อใจในผู้จัดการทริปพอใจทุกทุกที่ โดยเฉพาะที่วัด วัดอะไรอะวัดแรกอ่ะ
วัดหลวงขุนวิน
เออวัดหลวงคุณบิน
วัดหลวงขุนวิน วัดแรกใช่ไหมคะอ่าวัดแรก
เออใช่วัดแรก ครับ นั่นแหละ
เนี่ยชอบมากใช่ไหม
เพราะว่าถามครั้งแรกว่าไม่ได้ไป แต่สุดท้ายก็ได้ไป
ไปได้ไปเป็นที่แรกด้วย
อืม
ใช่
นี่นะคะอ่านะคะเอาแล้วก็อาวุโสตามมา
เอา
ไม่เอานะเราเรียงตามนี้แล้วกันนะคะลุงโอ
ตาย เกิดเขาเขาแย่งของกูไปแล้วกูจะพูดอะไรวะ
ผม ประทับใจ อำเภอเวียงแหง
ค่ะ
อำเภอเวียงแหงนี่เป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์
อือฮึ
แห่งการสู้รบ นะเป็นฐานทัพของพระนเรศวร แล้วก็ลึกๆลงไปอีกมีเรื่องให้น่าศึกษาเยอะนะเป็นฐานทัพที่มั่นของ เดิมของ รัฐฉานนะซึ่งมาตั้งฐานทัพแล้วถูกมีการสู้รบมีอะไรต่างๆนะส่วนที่อื่นก็ประทับใจทุกที่
ค่ะ ค่ะ
นะทั้งธรรมชาติแล้วก็ผู้คนโดยเฉพาะผู้ร่วมงานที่มานะมีความสนุกสนานกลมเกลียวกันครับ
ค่ะ อันนี้ลุงโอไม่เสียทีที่เป็นตัวแทนสนนะคะ ก็มีวิชาการให้พวกเราด้วย
อืม
ถึงเรื่องประวัติศาสตร์ก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเรา
เฮ้ยจะเป็นตัวแทนครูนะเว้ย
ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเขาไม่ไม่ไม่ใช่สวนะคะ
ให้พี่เป็นตัวแทนครูนะ
แต่เขาก็เป็นคนลำดับถัดมา
พี่
อ๋อย้อนย้อนมาใช่ไหม
เป็นตัวแทนครูนะ
ย้อนมาค่ะ ว่าไงคะท่านท่านประทับใจไหม
ฮะ
มีอะไรอยากจะแนะนำติชม
ก็จริงๆอ่ะประทับใจทุกทริปแหละ นะครับนะกับทีมพวกเราที่เที่ยวด้วยกัน
อืม
แต่ทริปนี้อ่าเราเที่ยวด้วยกันโดยเฉพาะทริปนี้เนี่ยประทับใจอะไรอยู่อย่างหนึ่งนะแม่
เราเที่ยวด้วยกัน
เป็นทริปเอ่อเป็นทริปที่ขึ้นเขา วิ่งอยู่บนภูเขาตลอดทริป
เยอะที่สุด
อ่าและโค้งนี่ผมว่าถ้าไปจนกระทั่งเรากลับถึงวันพรุ่งนี้เนี่ย
เกิน
น่าจะ
เกินพัน
เกินเกินมาผมว่าน่าจะเกินครึ่งหมื่น
เกินครึ่งหมื่น
ครึ่งหมื่นโค้งแน่นอน
ไม่มีใครค้านรู้สึกจะไม่มีใครค้านโอเคได้ไหมคะ
นะครับ
เยี่ยมเออให้สองนิ้วโป้งเลยใช่ไหมคะอันนี้คนที่เขาตั้งท่ามาแต่แรกแต่ไม่ให้เขา
โอเค ให้สองนิ้วโป้ง
เอาเหรอ
พูดหรอกเผื่อเขาจะนึกอะไรเพิ่มขึ้นมาได้อะค่ะ เนี่ยคนนี้ค่ะ ว่าไงคะ
ครับ ก็ดีใจนะครับที่ได้มาเที่ยวกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับก็เป็นประสบการณ์ใหม่ทุกที่นะครับก็ได้ในไปในที่ที่ยังไม่เคยไปนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดในทริปนี้คือได้หนาวที่สุด ในรอบชีวิตหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะครับ
เหรอคะทริปทริปเมื่อคืนนี้
อืม
เมื่อเก้า
ไหม
องศาครับโอเค
อ่า
อื้อ
ครับ
ที่แปลกแซมพูดแค่นี้เหรอ
ฮือ
พอแล้ว
เอาพอแล้วใช่ไหมคะอันนี้
อย่าพูดเยอะ
buddy เขานะคะ
เดี๋ยวเพื่อนลอก
แต่ยังไม่ให้พูดนะคะ เอาไว้ก่อน เอาเพื่อนเราก่อนค่ะเพื่อนเราเพื่อน buddy เราค่ะ
อา ค่ะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่อ้อล้อค่ะ นางอ้อล้อมากเลย
คือ คือว่ามี มีอยู่ สอง เหตุผลนะคะที่มานะคะ
ค่ะ
เหตุผลแรกคือ
มองกล้องมองกล้อง
เหตุผลแรกคือ เอ่อ ได้ข่าวว่า ว่าเพื่อน เพื่อนสาวเนี่ยเป็นผู้จัดการทัวร์มาหลายรอบแล้ว ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปสักทีนะคะ
อยาก อยากจะทดสอบ
คราวนี้จะมาพิสูจน์ว่า
อย่าทดสอบเพื่อน ทดสอบเพื่อน
ค่ะ ว่า ว่านางจัดเป็นยังไงบ้างนะคะก็
นางไม่ได้จัดอะไรเลย
ก็ ก็ไม่ผิดหวังค่ะ เอ่อ ก็ ก็สมคำร่ำลือว่าเป็นตัวเที่ยว ตัว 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 ตัวแม่ เอ่อ เป็น เป็นแม่นะคะ เป็นแม่
เป็นเออเป็นตัวแม่
เป็นตัวแม่ ตัวแม่ของการเที่ยวนะคะ
ตัวแม่
ก็ยอมรับนางจัดได้ดี แล้ว ร มีความรับผิดชอบสูง
อา คิดมาก
นะคะ ล เอ่อ อันที่ สอง คือเหตุผลที่มา คือมาตามความฝัน
อื้อฮื
นั่นแน่
ค่ะ ฝันที่จะไปอยู่ท่ามกลางสายหมอกนะคะ
อ อื้อ
โอ้
เมื่อคืนก็ได้สมปรารถนานะคะก็
ฮือ อืม
ขอบคุณเพื่อนมากนะคะ แล้วก็ประทับใจ แล้วก็มีโอกาสก็ชวน ชวนอีกนะคะ ชอบที่สุดคือได้วิ่งตามเขาเหมือนอาจารย์อนันต์บอกชอบชอบ
เป็นคนชอบเขาไม่ชอบ
ชอบภูเขาค่ะ
ไม่ชอบเราและทะเล
ค่ะ ใช่ไม่ชอบ
เออ
ชอบ
เรา
ไม่ชอบเรา
แต่เขา
ชอบเขา
เลยทะเล
เท่านั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนูจะมีอะไรล่ะ
ขอบคุณนะคะ
อะฮะ
หนูจะมีอะไร มึงอะเยอะที่สุด
นี่ buddy เขาบอกว่ามึงอะเยอะที่สุดแล้ว
อ่ะ
เนี่ย
โอเค
เราจะเราจะว่ายังไงดี
คนเนี้ยเป็นคนที่ขาดในทริปไม่ได้
ค่ะ
นี่ไม่ใช่หวาน
เอานาน
เออ
ใจพี่เสม
สวัสดีค่ะสมาชิกนะคะ
สีสัน สีสันสีสัน
อันยาสโย
เออ
เอาแค่นี้เหรอเอาอีกสิหรือว่ากลัวจะ
อยาก
ฮะ
กลัวจะพูดซ้ำกับเขา
อยากกลับไปกินยาแก
<chuckles>
ชอบทริปนี้เหรอคะ
นู้นเปล่าเขามาส่งนี่เปล่า
ทริปนี้เป็นทริปที่ขอบอกเลยว่า
อ๋อไม่ใช่
request กับพี่พัดมานานมาก ว่าอยากมาเมืองคอง เพราะว่ามาตามรอยฝันตามหนังอยากจะเป็นนางเอก หนังในหนังเรื่องนั้นมากตามน้องพลอย
น้องพลอย น้องพลอย
อื้อฮือ
มานะคะแต่เขาเป็นน้องพลอยนี่นึงพลอยแต่วงเล็บแดกค่ะ
พลอยแดกโอ้
โอเค โอเคเป็นดีค่ะ
ฉายานี้ท่านได้แต่ใดมา
ดีมานะคะ ถ้าใครที่เห็นคลิปนี้แล้วมานะคะ
นี
อันนาเซโ
อือฮึ
่
ย
ชาวจับให้บ้างให้บ้างให้พี่พูดบ้างสิ
อา มา อา
ให้
อืม
ให้พี่นันพี่นัน
ให้ชาวให้ให้ชาวนี่อะไรฉันจะได้ตัวเล็ก
หน้าใหญ่
อ๋อ
ๆฉันจะได้ตัวเล็กๆ
อ๋อ มีกล้อง
เออ อะไรผู้จัดการตัวแม่อะ ตัวแม่
เอาหันกล้องทางนี้ แกล้งกันนี่ว่า พี่บอกว่าดีใจนะที่มีเพื่อนเที่ยวไม่ได้เป็นผู้จัดการที่ไม่เป็นไรเพียงเพียงแต่คนหาคนมาเที่ยวด้วยแล้วก็ดีใจที่มีคนหลวมตัวมาเที่ยวด้วยทุกทริปที่ผ่านมาเจอกันรอบหน้าเอาประเทศอะไรเดี๋ยวเราจะตกลงกันวันนี้
โอ้โฮ
เดี๋ยวเอาที่ประทับใจก่อนสิ
จบ
ไม่พูดที่ประทับใจเลยอะ
ณขณะนี้แปลกแซม
เออ อา
แปลกแซมมาอันดับหนึ่ง
เป็นที่ที่อยากไปแปลกแซมแล้วก็ทั้งบ้านเปียงหลวงก็ชอบ
อือฮึๆ อือฮึ ๆ
ชอบทั้งสองที่
ใช่ค่ะใช่ อันนี้สนับสนุน เพราะ
อา
นะ
เราบอกว่าเราขอมา เราขอมาเมืองคอง พี่บอกว่าถ้าน้องมาเมืองคอง พี่ต้องขอแถมปักแซม
อืม
คือคือตั้งใจเลยว่าถ้ากูไม่ได้แปลกแซมมึงไม่ต้องมากัน เปล่าอันนี้พูดไม่สุภาพเดี๋ยวจะไปตัดคลิปเชือกหลังนี้ออกเองเอาแค่นี้แหละค่ะกดต๊อปกดต๊อป กดต๊อป